สวัสดีครับ วันนี้มาทำความรู้จักกับลำโพง สองจุดหนึ่ง Channel ครับ ของ Aconatic นะครับ รุ่น เอ เอ็น เอส พี หนึ่งสามหนึ่ง ครับ ก็จะมีลำโพง Subwoofer นะครับ ขนาด หกจุดห้า นิ้ว พร้อมกับลำโพงซ้ายขวานะครับ ส่วนวิธีการใช้งานต่อการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ หนึ่ง ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด on off นะครับ สอง ก็จะมีช่องต่อ audio output และ audio input นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม volume ปรับเพิ่มเสียงลดเสียง ก็จะมีปุ่มสำหรับปรับเสียงทุ้มนะครับ การใช้งานก็จะไม่ยากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีการต่อง่ายๆนะครับ ก็จะมี audio input สำหรับต่อสัญญาณเสียงเข้านะครับ ก็จะมีช่องสีขาวกับสีแดงจะเป็นสัญญาณเข้าของเสียงซ้ายและขวานะครับ ส่วนตัวลำโพงนะครับ สองตัวที่ให้มาพร้อมกับเครื่องนะครับ ก็จะมีคู่หน้าเป็นซ้ายขวานะครับ ก็จะมีสีขาวนะครับ และสีแดง ตัวนี้สีจะบอกเราใช้งานไม่ยากนะครับ ต่อให้ตรงกับสีครับหรือเราจะต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องเสียงจากเสียงจากโทรศัพท์มือถือ หรือว่าต่อกับลำโพงทีวีก็ได้นะครับ